เอ้ย Hey yo hello สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง TBC Gaming LOUNGE กันอีกแล้วนะครับผมกลับมากันอีกครั้ง แล้วนะครับผมกับคลิป Friday Night Funkin' เนาะก็ขอโทษที่ อาจช้าไปวันหนึ่งเนาะจริงๆในตอนใน live stream ผมบอกว่าผมจะลงวันถัดไปของ live stream ใช่ไหม แต่ว่าเนื่องจากว่าเกิดปัญหานิดหน่อยครับผมเลยไม่สามารถลงตัวคลิปตัวนี้ได้เนาะ ก็ เดี๋ยวทำให้วันนี้แล้วกัน ก็ช่วงนี้ผมยังยุ่งๆอยู่เนาะก็งาน ยังเยอะอยู่ คง คลิปคงลงช้าแบบมากๆเลยอะ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วยรอติดตามดูนะครับผม แล้วก็ขออภัยในวันในที่นี้ด้วยครับผม โอเค mod ตัวนี้ผมทำเป็น mod ของคุณ JC Boy เนาะ เอ๊ะ อันนี้อะไรนี่อ๋อเป็นหน้าเดสก์ท็อป อะไรขึ้นเต็มไปหมดเลยนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเกมค้าง อ๋อ โอเค ก็มาดูนะครับผมStickman อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาเป็นใครนะ ไม่รู้ว่าเป็นซีรีส์ของคุณ JC ด้วยหรือเปล่านะ ก็รอดูครับผม ประตูเปิด อ๋อโอ้ เออ <laughs> เอา เหมือนเขาเชื่อมอะไรสักอย่างอยู่นะ Stickman ตอนนี้เหมือนเขาทำอะไรสักอย่างอยู่ทำไมเกมมันค้างบ่อยอย่างเลยนี่
3, 2, 1,
โอเคครับ โอ้เจ็ด โอเค ผมไม่พร้อมเลยเมื่อกี้ตอนท่อนแรก โอ้ เขาหยิบอะไรมา recording อัดเหรอ ฮะ วะ อะไรนี่ <laughs> อ๋อเขาอัดเสียงเราแล้วมาอัดร้องใส่เราคืน โอเคไอเดียดีเหมือนกันนี่ โอ้ย เดี๋ยว นายเปิดเร็วไปไหมเพื่อน ฮะ ไอหยังวะ อ๋อ โอ้ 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 <laughs> เปียโนมาจากไหนนี่ ผมไม่อยากนึกถึงฉาดโน้ตฝั่งนู้นเลยฉาดฝั่งนู้นน่าจะดูแบบ นรกน่าดูอะBF โกรธครับ อะไรเนี่ย อ้าว ปิดลำโพงกันเจ๊ <laughs> ตูม ทำอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันฮะ โอ้เยี่ยม โอ้ โยนใหม่ให้ครับผม โอเค ดูเหมือนเขาจะตกลงที่จะร้องสักทีนะฮะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเสียง Stickman นี่เป็นไง วันนี้ค้างบ่อยเหมือนกันเนี่ย not responding บ่อยมากเลยกลัวจะหลุดมากเลย ลำโพงระเบิดไปแล้วผมแต่ TF ยังอยู่ดี เหมือนมอนนี้ชอบให้เราเริ่มก่อนตลอดเลยนะ โอ้ วะ โอ้ ฉีด <laughs> ปลาไหมอะเอาว่ะ เปียโนอีกอะ ผมจะเปียโนอะโอ้ยังอีก บ้าเอ้ย นี่คนเว้ยไม่ใช่ที่อ้าวรับได้ว่ะโยนคืนครับผม อุ้ย บ้าเอ้ย ป่าแม่นแท้ว่ามึงอะ อ้าวเปิดเพลงต่อละ เอาเบียร์ปากหาย เอ้า ยังว่ะ โอ้ โอ้ เละ <laughs> เละละ เบียร์ได้แก้แค้นละ <laughs> เอาว่ะ อ่าฮะ เรา Stickman เป็นไงบ้างอะตายเหรออ๋อไม่ตายมึน ไม่ <laughs> ไอ้เจ้าผมชอบไอ้นี่มากเลยอะชอบที่เบียร์มันขึ้นขึ้นลงลงอะนั่นแหละ <laughs> มันเป็นแบบถ้า engine บาง engine มันจะกดกดกดแล้วแบบ มันไม่นับว่าเป็น miss แต่มันจะขยับอะ ผมชอบแบบนั้นมากเลยมันดูมีมดีอะ โอ้เอาเลยครับ Stickman เอาจริงละซีเรียสเนาะ เอาว่ะเขาซีเรียสจริงๆแล้วว่ะ อ่าฮะ โอ้เอาว่ะเอาว่ะเขาบิวอัพแล้วว่ะ โอ้ เอ้ยจะทำเพลงดีๆมันก็สุดยอดอยู่นะ เอ้ย ทำไปเล่นไป ปัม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  โอ้ชิต ฉาดยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยเสียงเขาก็ไม่แย่นะเสียง Stickman อะ อ๋อฮะ อ๋อโอ้โน้ตก็สนุกอะเนี่ย อุ้ยโมโห เอากลับเข้าลงรถไปละ จะไปหยิบอะไรมาเอาหมดแล้วเหรอ อียาอียา นี่แอนิเมชันนะครับผมแล้วก็เครดิตทั้งหมดนะครับผมก็ทำโดยคุณ GC Boy โค้ดก็จากคุณเต้ใหญ่และคุณ JC Boy นะครับผม เพลงโดยคุณพิทาโกนิกอ่านไม่ทันละพิทาโกรัตแล้วก็ทุกอย่างขอบคุณสำหรับเล่นเหมือนกันครับผม ที่ทำวันนี้ออกมาเนาะ ใช้ได้เลยนะ มีเพลงใน CK ไหมเอ่ย มี boombox โอเค มา boombox
3, 2, 1, go!
อ้าวทำไมเสียงเลยนะไม่เพี้ยนแล้ว ไม่เป็นไรก็ดีละ ตื้อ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 โอ้ มันเหมือนแบบ boombox จริงๆอ่ะ เขาเรียกว่ายังไงดีผมไม่รู้อธิบายยังไงดี เอาว่า enjoy กับเพลงดีกว่า อ๋อ yeah yeah ตื้อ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  ท่อนนี้ไม่คุ้นๆนะ โอ้ yeah อ๋ออ๋อ อันนี้เพลงอะไรวะ มันคุ้นๆอ่ะ มันคุ้นๆ ตืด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  บางท่อนมันคุ้นๆแปลกๆอ่ะ ตืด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  อ๋อฮะ yeah อ่าอ่า อ่าจบแล้วเหรอโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เอาล่ะอันนี้ผมไปหาข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้ว ว่ามันมีเพลงลับนะครับผมไอ้ตรงนี้กดได้ทุกวันเลยนะไม่ว่าจะเป็น FF Smoke M Struggle เนาะ Mix JC Boy ทุกอย่างในนี้กดได้แล้วมีลิงก์หมดเลยครับผม ก็เนาะ โอเคสิ่งที่เราในการจะเล่นเพลงลับผมคือมาตรงนี้ Raso Chapter 1 ครับผมมั้งนะถ้าผมจำไม่ผิดมันควรจะเป็นอันนี้นะ ใช่ปะ ใช่ปะ ต้องใช่แล้วปะ ไม่รู้ว่าเกมค้างไปแล้วอะใช่ไหม
Three,
อะจริงด้วย
two, one, go!
โอ้ ราโซมันประมาณแปลแบบประมาณว่า ดวงวิญญาณ ที่โกรธเกรี้ยวเหรอ หรือวิญญาณแค้น ประมาณนั้นอะ มั้ง หรือโกรธวิญญาณ ไม่น่าใช่ วิญญาณน่าจะโกรธ ความเกี่ยวโกรธของวิญญาณเกี่ยวกาด แต่ตัวน้องเขาก็น่ารักดีนะ เดี๋ยวผมจะไม่รู้ว่าโหน้องเขาเป็นใคร น้องมีไม้กางเขนอยู่ที่คอด้วย โอ้เพลงชิลเนี่ย อันนี้เราอยู่ในห้องที่ผ่านมาจากไอห้องสติ๊กแมนปะ ไอตัวที่สติ๊กแมนมันเชื่อมอะไรอยู่สักอย่างอะ มันดูใช่นะคือฝั่งขวามันอะมันเป็นแบบฟ้าๆไงใช่ไหมเออเหมือนข้างนอกที่แบบเปิดไอเนี่ยออกไปอะ เปิดประตู ลงเชื่อมมั้ง ผมว่าอาจจะใช่ เพราะว่าสติ๊กแมนตอนเริ่มมาก็เหมือนอยู่ในห้องเนี้ยเออ ผมไม่รู้นะอันนี้การสันนิษฐานของผมล้วนๆนะ โอ้ ชิลมากเลยอะ อ่ะฮะ เอ้ยทำไมหน้าจอดำอะ หมดแล้วเหรอ What the fuck ฮะ โอ้ชิ จู่ๆก็เปลี่ยนโหมดกลางเพลงเหรอไม่เปลี่ยนโหมดอะไรเปลี่ยนมูด เอาว่ะ มาฮะ ผมชอบฉากนี้นะ มันสนุกอะ ถึงมันจะมีมินิแจ็คมันจะเยอะแต่มันสนุกอะเออ ผม prefer mini jack เยอะๆดีกว่าแจ็คอันเดียวอะ เหมือนนางจะลดเลือดเราด้วยเนี่ย ต้องระวังฮะ เพราะแต่นางเป็นตัวอะไรเนี่ยหุ่นยนต์เหรอ โอ้เมื่อกี้นางยิงอะไรอะเลเซอร์เหรอหลบได้ไหมอะ โอ้ หรือว่ามันแค่ประกอบฉากเฉยไม่มันลดเลือดเราด้วย แล้วนางมีอะไรอยู่ในมือนั่นคือโล่หรือกล้องถ่ายรูปหรือจานดาวเทียม ผมไม่เคยดูซีรีส์เนี้ย วู้ โอ้น้องตัวเริ่มแตกแล้วครับผม ดูเหมือนนางจะเป็นหุ่นยนต์นะครับผม โอ้ชีต ผมไม่รู้จะกดได้วันนะแต่ผมจะพยายาม กดได้เออชิต แล้วน้องเขาเอ๊ะวะลิลี่เว้ยฮะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยตามไม่ทันละเพชร เฮ้ เฮ้ เอ๋ เอ๋ ราโซ part 3 coming soon อ๋อดูเหมือนจะเป็นซีรีส์ของคุณ JC Boy ที่เขาทำไว้ใช่ปะ ราโซ and vs Stickman เป็นของ JC Boy ครับผมโอเค น่าจะหมดแล้วนะถ้าที่ผมหาข้อมูลมาน่าหมดแค่นี้โอเคเรามาดูเครดิตกันหน่อยดีกว่าครับผม ก็นี่นะครับผมคุณ JC Boy นะครับผมก็เป็นมี Twitter แล้วก็มี YouTuber นะครับผม เขาก็บอกว่าเฮ้ยสวัสดีนี่ฉันเจมส์ ฉันเป็นคนทำ art แล้วก็แอนิเมชันนะหวังว่าจะ สนุกกับ mod เล็กๆนี่นะ แล้วก็สามารถแล้วก็ฉันทำช่อง YouTube เล็กๆเรียกว่าชื่อช่องว่า JC Boy ด้วยเขาเป็น leader นะครับผม เรามาดูของทุกคนกันดีกว่า ข่าวนะครับผม คนนี้เขาเป็น charter นะครับผมแล้วก็เขาทำฉาดให้หลายๆ mod เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Indie Cross vs Lark vs Signal vs Imposter V4 เหรอ โว้ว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 นั่น leak วะเนี่ยนี่ข้อมูลหลุดปะเนี่ย V4 เนี่ย เอาว่ะ FNF Moonlight Monday Night Monster นะครับผมแล้วก็มี mod หลายๆ mod นะครับผมก็มี mod บางอันที่ยังไม่ได้ออกมานะครับผมส่วนตัวผมชอบฉาดตัวนี้นะทำดีมากเลยครับผมสำหรับใครที่ อยากไปติดตามเขาก็เชิญเลยครับผม แล้วก็มีของ เตใหญ่ครับผม เป็น lead coder นะครับผมก็คือเป็นหัวหน้าทีมโค้ดนะครับผม แล้วก็ ทำ trailer ด้วยเหมือนกันนะครับผม love you ของเรา love you นะครับรักทุกคนเลย นะครับผม แล้วก็มีของคุณพีทาโกรัสนะครับผม ฉันคือพีทาโกรัสฉันเป็นแมวแล้วจะมีอะไรให้ดูสแกน QR code นี่ซะ เอ๊ะอันนี้ผมสนใจขออนุญาต สแกนไว้หนึ่ง มันต้องมีอะไรสักอย่างแหละผมเชื่อมั่น อ้าว fuck fuck <laughs> โอเคโอเคผมไม่เปิดทุกคนดูแล้วกันนะผมโดนละ <laughs> ฮัลโหล สวัสดี ฉันมามิปีโป้ มามิปีโป้เหรอ หรือมามิปีโป้ผมไม่แน่ใจอ่านไงนะ ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันมาทำอะไรที่เนี่ย ฉันทำเมนู background art โอเค ก็คือทำ background ของเมนูเนาะ อันนี้ของคุณ Atomic ครับผม ทำเพลงเมนูนะครับผม แล้วก็เท่มากเลย แล้วก็อย่าลืมไป check out versus Lark ด้วยนะครับผม ได้ครับผม มาคนต่อไปครับผม ขี้เกียจวาดนะครับผม แดบินนะครับผมทำเพลงนะครับผม ก็ mod ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มี Versus Game Monster Bacteria Color แล้วก็ mod พวกนี้ This Mod Low นะครับผม FNF Boss Rush นะครับผม Galactic Funkin Funky Tail Monday Night Monsterin แล้วก็อีกหลาย mod เลยแต่เกมจู่ๆก็บังคับดับเฉยเลยเอาช่างมันเถอะเอาเป็นว่าเครดิตเราหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ ก็อาจจะเหลือบางคนที่ผมไม่ได้อ่านก็ขออภัยด้วยนะครับผม เพราะว่าจริงๆเกมมันดับไปเองอะแล้วผมก็ไม่อยากไปอัดอีกเทคนึงด้วย เพราะฉะนั้น ก็ขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับผม ก็ส่วนตัวเนาะสรุป mod นี้เลย mod นี้เป็น mod เล็กๆที่เจ๋งนะ เจ๋งมากๆเลยนะ ส่วนตัวผมชอบในการที่เขาพยายามใส่ให้มันตลก ในส่วนของตัว Stickman อะตัว Stickman เหมือนขายความฮาแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าในเรื่องของตัวละครนั้นคืออะไรนะ แต่ผมชอบไอ้หลายๆอย่างเลย ไอ้ที่ผมชอบสุดของไอ้ตัว Stickman เนี่ยคือมีช็อตของ ปลาใหม่ กับไอ้ตัวช็อตเปียโน ผมชอบสองอันนี้มาก แล้วก็ส่วนของบราโซผมบอกเลยว่าเพลงทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะ แล้วก็ charting ผมยอมรับเลยว่ามันเป็น charting ที่สนุกมาก ผมเล่นแล้ว enjoy มาก ก็ถ้าให้คะแนน mod นี้เรทเต็ม 10 ผมให้ไปเลย 9.7 นะ เป็น mod ที่ดีมากๆเลย mod หนึ่งผมชอบมากนะครับผม โอเค และน่าจะเป็นทั้งหมดของ mod ในวันนี้แล้วก็ขออภัยนะครับผมถ้าผมอาจจะ reaction ไม่ดีหรืออะไรต่างๆนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังอยู่ในช่วงระหว่างการเคลียร์งานต่างๆในชีวิตประจำวันผมนะครับผม ก็เลยแรงจะหมดนิดหน่อยนะครับผม ก็ขอโทษด้วยนะครับผม เอาละหลังจากนี้ก็ผมจะปิดคลิปละ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับผม สวัสดีครับ